เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม TiwTiwD และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสุ่มนะครับโคสุกิโอเด้งนะครับทุกคนเออเอาละครับทุกคนสำหรับใครที่กำลังมองหา ไอ ดี ดองเพชรนะครับต้องเว็บ Zombie Rush นะครับเป็นเว็บสุ่ม ไอ ดี ดองเพชรเกม One Piece Bounty Rush นะครับทุกคนเริ่มต้นขั้นต่ำเพียงแค่สิบ บาทเท่านั้นนะครับทุกคนมีทั้งระบบ Android และ iOS นะครับสามารถสุ่มได้นะครับขั้นต่ำนะครับเพชร หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน เพชรเลยนะครับทุกคนและยังมีโอกาสนะครับได้ตัวละครระดับ Legend นะครับทุกคนระดับ อี เอ็กซ์ นั่นเองนะครับตัวละคร อี เอ็กซ์ สามารถเข้าไปใช้บริการเข้าไปสุ่มกันได้นะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปแล้วไปสุ่มกันเลยเออเป็นกาชาสี่ step นะครับซึ่งมีการันตีด้วยนะครับทุกคนก็จะเป็นการันตีตั๋วม่วงนะครับทุกคนก็สุ่มให้ครบ step นะครับมีอยู่สี่ step นะครับเราก็จะได้ครบสี่ step เราจะได้กาชาตั๋วม่วงนะครับหกใบนะครับทุกคนแล้วก็นำตั๋วม่วงนะครับมาสุ่มตรงนี้นะครับครั้งละสิบใบนะครับใน step ที่สามนะครับจะการันตีตัวละครซุปเปอร์ระดับตำนานโคสุกิโอเด้งหนึ่งตัวนะครับทุกคนมาดูกันว่าก่อนที่เราจะได้การันตีนะครับเราจะได้โคสุกิโอเด้งในตู้หรือเปล่านะครับเราจะได้โคสุกิโอเด้งกี่ตัวนะครับท่านผู้ชมเออมาดูกันนะครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับทุกคนมารุ้นกันนะครับทุกคนก็ตัวนี้นะครับ เป็นตัวละครนะครับสายวิ่งนะครับสีเขียวนะครับโคสกิโอเด้งนะครับทุกคนไปกันนะครับทุกคนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับทุกคนเออไปมาโคสกิโอเด้งขออย่างน้อยในตู้สักสองตัวนะครับทุกคนตัวเดียวก็ได้เออตัวเดียวก็ได้เนาะคนดูเนาะก็มา ครั้งแรกมาก็ไม่มีกล่องเลยนะครับขออนุญาตกดข้ามเลยละกันนะครับเหมือนจะเกลือนะครับทุกคนก็การันตีถ้าคำนวณแล้วก็ใช้ตั๋วม่วงอยู่ที่สามสิบใบนะครับก็อยู่ที่ประมาณเก้าร้อยเพชรหรือเปล่าตอนนี้ผมมี เพชรอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เพชรนะครับก็มาดูกันว่าเราจะหมดเพชรไปเท่าไหร่นะครับสำหรับการันตีนะครับทุกคนมามากันสามคนแบบนี้แต่เป็นกล่องดำก็ขออนุญาตกดข้ามไปเลยละกันนะครับทุกคนถ้าเป็นกล่องดำผมจะกดข้ามทันทีนะครับคนดูไปกันต่อนะครับเรามาเนี่ยครับเนี่ยสุ่มเราก็จะได้ เป็นตั๋วม่วงแบบนี้นะครับทุกคนก็นำไปสุ่มการันตี step อีกนะครับสาม step นะครับเราจะได้การันตีนั่นเองนะครับท่านผู้ชมใครคิดเห็นยังไงกับกาชาล็อตนี้ได้เป็นสามสิบองโอ้โหเป็นภูขาว กดข้ามเลยละกันเป็นภูขาวไม่มีลุ้น ถ้ามีลุ้นต้องเป็นภูทองนะครับคนดูเออมา ไปกันต่อนะครับทุกคน step ที่สี่นะครับไป เราจะได้ตั๋วม่วง step ที่สี่อยู่ที่สามใบเลยทีเดียวนะครับเออใช่ปะน่าจะใช่นะครับสามใบ ธงดำกดข้ามเลยลักกะลันทำไมเหมือนเกลือเกลืออย่างนี้วะคนดูมา step ที่หนึ่งรอบที่สองนะครับเราวนกลับมาที่ step ที่หนึ่งรอบที่สองกันแล้วนะครับทุกคนไป มา มาหน่อยเว้ยเปิดตัวมาสามคนอย่างนี้ขอกล่องทองได้ไหมได้กล่องทองนะครับธงเรามาลุ้นกันเป็นธงธงโอ้โหธงดำโอ้โหสามสิบสอง ซี อาร์ ภูโอ้โหภูแดงกดข้ามเลยละกัน ไม่มาหรอกนะ ได้เป็นมาเชลแลนด์นะครับตัวละครสี่ดาวนะครับท่านผู้ชมไปกันต่อนะครับทุกคนห้าสิบเพชรนะครับ step ที่สองรอบที่สองไป ยังไงมากันกี่คนสามคนอย่างนี้ขอก็โอ้โหกล่องดำ กล่องดำปืดกดข้ามอืมได้มาเป็นสโมเกอร์นะครับเอ็นเอ่อ มันชื่ออะไรวะ ลูกน้องสโมเกอร์ชื่ออะไรนะลืมอ่ะเออช่างเถอะ มาเลยครับทุกคนมาต่อกันที่ step ที่สามนะครับเอ้ยเออ step ที่สามรอบที่สองนะครับทุกคนมา มากันสามคนกล่องทองกล่องทองธงลุ้นธงธงทองไหมโอ้โหเป็นธงแดง โอ้สุดยอดกดข้ามเลยละกันแต่เป็นสายวิ่งแบบนี้มีลุ้นเป็นโคสึกิโอเด้งนะครับทุกคนและมาเป็นโอ้โห เป็นนามิชุดว่ายน้ำนะครับทุกคนเป็นนามิสงกรานต์ปะ นามิชุดว่ายน้ำนะครับน่ารักเซ็กซี่จัดๆครับทุกคน <laughs> อะไรของกูวะเนี่ย โอ้ มาหน่อยเว้ยโคสึกิโอเด้ง มาสามคนแบบนี้กล่องโอ้โหไม่มีลุ้นเป็นกล่องทองทงทองเลยเหรอโอ้โหเป็นสายโล่ไม่ใช่โคสึกิโอเด้งแต่เป็นสายวิ่งแบบนี้นะครับมีลุ้นเป็นโคสึกิโอเด้งและมาแบบนี้ใครกันหนอโอ้โห เป็นวีวีนะครับทุกคนมากับกาลูกาล่าอุ้ยไม่ใช่นะครับกาลูเฉยๆนะครับนกเป็ดน้ำกาลูนั่นเองนะครับทุกคนเออมาต่อกันนะครับทุกคนถึง step ที่หนึ่งวนกลับมาอีกแล้วนะครับ step ที่หนึ่งรอบที่สามนะครับไปดูกันไป มาหน่อยเว้ย โคสุกิโอเด้งไหมมาสามคนโอ้โหไม่มีกล่องให้ลุ้นเลยคนดูกดข้ามนะครับแบบนี้นะครับไม่มีลุ้นเลยสักนิดนะครับโอ้โหกาชาค่อนข้างเกลือนะครับทุกคนเค็มปึ๊ดนะครับทุกคนบอกเลยนะครับสำหรับใครที่จะสุ่มโคสกิโอเด้งนะครับก็เตรียมเพชรมาให้พร้อมเตรียมเพชรมาให้พอนะครับทุกคนกล่องดำอีกแล้วโอ้โหไม่ได้ลุ้นเลยคนดูให้ลุ้นหน่อยไม่ได้เลยหรอ ได้มาอยู่นะตัวละครสี่ดาวเป็นอ่า คาตาคุรินะครับทุกคนมา step ที่สามรอบที่สามไปนี่แหละเลขสวยๆ step สามรอบสามมาหน่อยเว้ย โอ้โหลูฟี่มาคนเดียวเฮ้ยแต่เป็นกล่องทองอยู่ธงโอ้โหธงแดงกดข้ามเลยถั่ว ไม่ได้ลุ้นนะครับทุกคน จะร้องว่าทำไมมันเกลือจังงี้ไปกันต่อนะครับทุกคนใครนะครับที่ได้โคสึกิโอเด้งนะครับได้กี่นะครับใช้กี่เพชรในการสุ่มนะครับคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับหรือว่าสุ่มได้กี่ตัวนะครับได้กี่ดาวเลเวลเท่าไหร่นะครับก็คอมเมนต์บอกกันด้วยคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับทุกคนเออไปกันต่อนะครับทุกคนเราวนมากับที่ step ที่หนึ่งนะครับรอบที่สี่ ไป มามาหน่อยเว้ยคนดูเว้ย คนดูรออยู่เว้ยมาสามคนแบบนี้โอ้โหกล่องดำ กดข้ามแต่เป็นสายวิ่งแบบนี้หรือว่าจะมาในกล่องดำหรือโคซุกิโอเด้งโอ้โห หัวโตจัดๆนะครับทุกคนโคซุกิโอเด้งไม่น่าหัวโตแบบนี้นะครับทุกคนได้มาเป็นอีวานครอฟนะครับทุกคนและเป็นสายหมัดไม่รู้ใครนะครับกดข้ามเลยรักกันนะครับได้เป็นอุ้ย ได้อยู่นะ ได้มาเป็นอ่าแฮนค็อกนะครับเอาไปทำเหรียญได้นะครับทุกคนเป็นสามโบอาได้นะเออมาสามคนกล่องขอกล่องโอ้โห เฮ้ยอะไรอะกาชาไม่ให้กล่องทองไม่ให้ได้ลุ้นเลยหรองงมาก ฮัลโหล เกินสไปเป้าน้อง สุดๆคือมันไม่ให้ลุ้นเลยเว้ยคนดูมาสามคนแบบนี้โอ้โหไม่มีกล่อง เกลือจัดๆนะครับคนดูนะ โอ้โหใครที่สุ่มกาชานี้นะเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับมันมีคนที่ดวงซวยกว่าผมไหมแต่ว่าผมค่อนข้างดวงดีตอนสุ่มกาชาคิดรอนะผมได้นะแต่ว่ากาชาล็อตนี้บอกเลยดูดิ ไม่มีกล่องให้ลุ้นเลยโอ้โหสุดยอด ไม่มาเลยหรอ งงเต็กนะแบบนี้นะโอ้โห เกินไป คนดู มามาหน่อยเว้ยโคสุกิโอเด้ง มาสามคนกล่องโอ้โหกล่องดำ ไปเถอะกล่องดำ กล่องดำก็ขออนุญาตกดข้ามไปก่อนนะครับดูดิสุ่มจนสโมกเกอร์เลเวลร้อยแล้วคนดูคิดว่ายังไงนะครับ จะร้องไห้ไปก็ต่อ step ที่สองแล้วนะครับทุกคน สุดๆมาเราเกือบได้การันตีแล้วนะครับทุกคนก็การันตีอยู่ที่เก้าร้อยเพชรนะคนดู มากดข้ามไป กดข้ามไป กดผิดกดผิดมาไปกันต่อ step ที่สาม จะถึง step ที่สี่แล้ว มาสามคนแบบนี้โอ้โหไม่ให้เลยเว้ย คนดูมันไม่ให้ผมเลยโอ้โห สุดยอด นะครับ เกินไป มารอบสุดท้ายนะครับรอบนี้เราจะได้ตั๋วครบการันตีนะครับมาที่ step ที่สี่รอบที่ห้านะครับไป มาเถอะรอบสุดท้ายโคสกิโอเด้งจงสถิตแก่ไอดีค่าของกองเออมาแล้วธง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 ทองธงทองโอ้โหธงดำ อยากจะร้องไห้แต่เป็นสายวิ่งแบบนี้มีลุ้นเป็นโคสกิโอเด้งใช่หรือมาโอ เป็นโรบินนะครับทุกคนโอ้เป็นโรบินล่างวาโนะนะครับโอโรบินั่นเองนะครับ อย่าหาสุ่ม สุ่มแล้วนะครับทุกคนตัวนี้นะครับก็ตัวม่วงผมน่าจะครบแล้วเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับว่าถึงสามสิบใบหรือเปล่านะครับทุกคนเดี๋ยวกดรับตรงนี้นะครับกดรับทั้งหมดนะครับถ้าเป็นไปตามคาดนะครับเก้าร้อยเพชรเราจะได้ ตัวม่วงนะครับสามสิบใบนะครับทุกคนเออนี่นะครับอ่าแล้วก็มาสุ่มนะครับ step นี้นะครับสาม step ด้วยกันนะครับมาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวอะไรนะครับใน step ที่หนึ่ง step ที่สองนะครับเราจะได้โคสกิโอเด้งด้วยหรือเปล่า ขอสายวิ่งได้ปะ ขอสายวิ่งได้ปะคนดูโอ้โหสายโลกกดข้ามไปเถอะไม่ต้องดู มาเจลแลน มาเจลแลนมึงไปนั่งเฝ้าส้วมต่อเถอะโอ้โหสุดยอดนะครับ มา step ที่สองกล่องทองแบบนี้ธงแดงแบบนี้ไม่ต้องอะไรมากขอสายวิ่งมาให้พอได้ลุ้นนะครับทุกคนเป็นสายวิ่งแบบนี้มีลุ้นเป็น อุซบ ก๊อตอุซบมาทำไม และมากันต่อถึงใน step ที่สามรอบสุดท้ายนะครับทุกคนไป โคสกิโอเด้งนะครับยังไงก็มานะครับทุกคนมาเปิดตัวมากันสามคนแบบนี้ธงทองแบบนี้นะครับอือ ชัวชัว สายวิ่งแบบนี้เป็นโคสกิโอเด้งนะครับทุกคนนี่นะครับมาแล้วบทไปด้วยกันเก้าร้อยเพชรนะครับทุกคนสำหรับตัวนี้การันตีนะครับทุกคนสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ